ครับ ผมร้อยโทจรัชนะจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่เจ้าหน้าที่ประชาพันธ์กองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงอรุณรัตน์ปันแก้ว จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ สองทับหกห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงนิติการภูเชื้อ จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ค่ะ
ครับวันนี้เราสามคนนะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับในการไลฟ์สดจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่วันนี้เราเป็นกิจกรรมจิตอาสาพาท่องเที่ยวสถานที่สำคัญในจังหวัดพะเยาไม่ว่าจะเป็นการพาคุณผู้ชมมาดูถนนสีเขียวและพาเที่ยวชมสกายวอล์กของพระธาตุจอมทอง ในตัวเมืองจังหวัดพะเยาเนี่ยครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งก็จะพาคุณผู้ชมไปวัดเที่ยววัดอนาลโยนะครับตามคำขวัญของจังหวัดพะเยาว่าไงครับพี่เอ๋ครับ
คำขวัญจังหวัดพะเยานะคะ กว้านพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงามเมือง งามลือเรื่องดอยบุษราคัมค่ะ
และก็งามล้ำพระธาตุจอมทองนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดู การเดินขึ้นไปบนพระธาตุจอมทองผ่านถนนสีเขียวแห่งนี้นะครับถนนสี นี้นะครับเป็นการร่วมไม้ร่วมมือนะครับในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมือง
ค่ะ
โดยที่เขาก็ได้มาบูรณะถนนเส้นนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยานะครับน้องกิ๊กเนาะ
ค่ะ ระยะทางจากจากต้นทางนะคะ ไปจนถึง บันไดนะคะ เป็นระยะทางกว่า สี่ร้อย เมตร
สี่ร้อยเมตรนะครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะว่า ระยะทางเนี้ยสวยงามขนาดไหน เพราะว่าไปจะเป็นพื้นที่สีเขียว สีสีเขียวจะตัดกับดอกไม้ด้วยนะคะ
ดอกไม้ซึ่งเป็นลายไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามองมุมบนนะเรามองมุมบนเราก็จะสวยงามแล้วก็บันไดขึ้นพระธาตุจอมทองเดี๋ยวน้องติ๊กจะพาคุณผู้ชมเดินขึ้นบันได ไปกับผมนะครับบันไดกี่ขั้นเดี๋ยวเราจะไปนับกันนะครับคุณผู้ชมครับครับติดตามครับเชิญเลยครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ครับคุณผู้ชมครับแล้วแล้วเราก็เดินมาถึงหน้าบันไดนะครับระยะทางสี่ร้อย
ค่ะ
เมตร อย่างที่พี่เอ๋บอกไว้กี้
แล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นบันไดไปอีกนะคะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะพากันขึ้นบันไดไปอีกนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตะกี้เราเดินมา
ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อย เมตรแล้วค่อนข้างจะได้กำลังเลย
ใช่ ค่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้าขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ ถ้าไปถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเราเนี่ยจะมีอายุยืนยาว
จริงๆใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นบันไดนาคไปด้วยกันนะครับแล้วก็
เอ๊ะแล้วเรามีทางขึ้นทางอื่นอีกไหมคะ นอกจากบันไดตรงเนี้ยค่ะ
ครับสำหรับผู้สูงอายุใครที่จะพาผู้สูงอายุหรือว่าเป็นเด็กๆเล็กๆเดินไม่ไหวขึ้นไม่ไหวไปเที่ยวด้านหน้าครับเราจะมีถนนขึ้นมาสามารถนำรถยนต์ขึ้นมาด้านบนได้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แต่สำหรับพวกเราก็ต้องขึ้นทางนี้นะคะ
เดินขึ้นค่ะเดิน
เราจิตอาสาได้ทาน
เพื่ออายุยืนยาวค่ะ
ใช่ใช่มีอายุยืนยาวเอาตามมาเลยค่ะ
เพื่ออายุยืนยาวเชิญครับคุณผู้ชมครับ
ตามมาเลย
ครับ ให้น้องติ๊กนับด้วยนะว่ามีกี่ขั้น
ใช
โห
่
เดี๋ยวเขาก็ติดไปข้างบนนะ
ไม่ติดค่ะ
อ๋อไม่ติดนะครับถ้าอยากมีอายุยืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องขึ้นไปที่สุดค่ะ
เดิน
ทำไมถึงมีอายุยืนยาวรู้ไหมคะเพราะ ก็เพราะว่าเราได้ออกกำลังกายค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับถ้าเราเป็นกุศโลบายนะครับของคนโบราณเขาบอกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยถ้าเราประมาทกับชีวิตในแต่ละวันเนี่ยชีวิตเราก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามีวินัย มีการเรียนรู้
อย่าหอบค่ะอย่าหอบ
แล้วก็มี มีสิ่งที่เรามุ่งมั่นนะครับเป้าหมายเราเราก็จะทำให้ชีวิตเรามีเป้าหมายชีวิตเราก็จะยืนยาวไปอีกเหมือนบันไดนาคแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นไงคะพี่ๆ
ครับ
ยังสบายดีกันอยู่ไหม
ค่ะ
สบายมาก
คะ
สบายค่ะ
เลยครับ
สบายมาก
ครับนี่ก็คือการที่เราได้ มาที่วัดธาตุจอมทองนะครับก็ได้ประโยชน์หลายอย่างไม่ว่าถ้าได้เดินขึ้นบันไดนาคเราก็จะได้มีพละกำลังแล้วก็มีแรงเราจะแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็พามาท่องเที่ยวใครที่เดินไม่ไหวก็มีทางขึ้น
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบ ไหว้พระธาตุจอมทองนะครับเป็นพระธาตุที่ คนพะเยาเคารพและสักการะนะครับก็คือพระธาตุแห่งนี้จะอยู่ ด้านบนเขา
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าพระธาตุจอม
ค่ะ เป็นพระธาตุที่เป็นโบราณสถานที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของพะเยามาแต่ช้านานนะคะมีอายุมากกว่า
ใช่ ครับ
เจ็ดร้อย ปีนะคะ พระธาตุ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของพระธาตุจอมทองกันค่ะ
ครับซึ่งประวัติพระธาตุจอมทองนี้คือครูบาศรีวิชัยท่านก็ได้มาสร้าง มาดำเนินการสร้างไม่ว่าจะเป็นทางบันไดนาคหรือทางขึ้นท่านก็มาบูรณะเหมือนกับพระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะ ค่ะ
พระธาตุจอมทองนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดศรีคมคำวัดพระเจ้าตนหลวง
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ครูบาศรีวิชัยท่านก็ได้มาปลูกต้นไม้ไว้ที่ต้นโพไว้ที่พระธาตุจอมทอง
ต้นโพไว้
ฉะนั้นก็มีอายุมากกว่าร้อยปี งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าเป็นต้นไหนที่ครูบาศรีวิชัยท่านได้ปลูกไว้
ปลูกไว้แล้วก็นั่งใต้ต้นโพแห่งต้นนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สายทานน้ำใจไหลไปทั่วแด
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นประตูทางเข้าสู่พระธาตุจอมทองนะครับคุณผู้ชมครับก็คุณผู้ชมสามารถมาถึงแล้วก็มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับแล้วก็เข้าไปดูแล้วเราไปไหว้กราบไหว้พระธาตุจอมทองด้วยกัน
ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นต้นโพนะคะ ที่ครูบาใช่ค่ะ ที่ครูบาท่านศรีวิชัยนะคะ ได้มาปลูกไว้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มี เป็นต้นที่เก่าแก่นะคะร้อยกว่าปีค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นพระเจ้าทันใจ
อืม
นะคะ ที่สร้างมาจากหินทราย ซึ่งใช้เวลาแค่หนึ่งวันในการที่จะสร้างนะคะ อายุกว่าร้อยปีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราสักการะท่านก่อนแล้วกันค่ะ
อืม ครับสำหรับประวัติพระเจ้าทันใจนะครับองค์พระเจ้าทันใจวัดพระธาตุจอมทองสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม โดยความศรัทธาเลื่อมใสของ เจ้าหลวงอินทรชมพูเจ้าหลวงเมืองพะเยาได้ช่างได้ให้ช่างเมืองพะเยา สลักพระพุทธรูปจากหินทรายให้เสร็จภายในวันเดียวจึงเรียกว่าพระเจ้าทันใจตามบันทึกของพระครูศรีวิราชที่บันทึกไว้นะครับนี่ก็เป็นประวัติอย่างพอสังเขปให้คุณผู้ชมนะครับได้ ชม ความงดงาม
เรียกกันเสียงดังกังวาน
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำ
อันนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุจอมทองนะคะ พระธาตุจอมทองเนี่ยก็คือเป็นพระธาตุทรงล้านนานะคะ ซึ่งประดิษฐานที่เป็นพระเกศาแล้วก็ธาตุแขนซ้ายนะคะ ที่ประดิษฐานไว้นะคะ แล้วก็ ตรงพระธาตุเนี่ยค่ะจะมีฐานสามชั้นนะคะ เป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รอบๆพระธาตุนะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ แล้วก็ลายนักษัตรค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมาก บูรณะครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นครูบาศรีวิชัย
ครับ
นะคะ มาบูรณะเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และจะเห็นได้ว่าบริเวณโดยรอบของพระธาตุนะคะ จะมีความสวยงามนะคะ แล้วก็สะอาดนะคะ ก็เป็นโบราณที่ดูแล้ว สวยงามมากนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ มาเที่ยวชมพระธาตุจอมทองได้นะคะ
ครับ
เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาพะเยาก็ต้องมาสักการะพระเจ้าตนหลวงแล้วก็มาเดินถนนสีเขียวขึ้นมาชมพระธาตุจอมทองแต่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปดูสกายวอล์กที่เพิ่ง สร้างใหม่นะครับ
ค่ะ
จะได้ชมวิวกวานพะเยาไปด้วย
ค่ะ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ น นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพระรูปมหาเทวีกัวเชียงแสนนะคะ ซึ่งเป็นพระมเหสีนะคะของพญางำเมือง งั้นเดี๋ยวเรามาสักการะกันค่ะค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปพาคุณผู้ชมไปเดินสกายวอล์ก
ค่ะ
จุดด้านหน้านี้ก็จะมี รูปของครูบาศรีวิชัยให้สักการะกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นสักการะเสร็จก็จะมี โชคนะให้คุณผู้ชมได้เสี่ยงกัน
ค่ะ
สมัครเชิญสมัครเข้าเป็นเศรษฐีเขาบอกว่างั้นทุกๆงวดทุกเดือนละสองครั้ง
ค่ะ มันเป็นความหวังของรากหญ้า
ครับเราเราทุกทุกทนนะครับผมครับคุณผู้ชมครับไปดูสกายวอล์กด้วยกัน
นะคะ ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ข้อแนะนำในการเยี่ยมชมสกายวอล์กนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีห้ามสูบบุหรี่
น้องติ๊กครับ
ห้ามปีนป่าย ห้ามวิ่งหรือกระโดดนะคะ แล้วก็ห้ามนำสิ่งเสพติดและของมึนเมาเข้าไปในบริเวณสกายวอล์กและถ้ามีเด็กมาด้วยมีควรมีผู้ปกครองคนดูแลด้วยนะคะ แล้วก็ระวังของมีค่าค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
นี่ก็จะเป็นโครงการของในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองในการที่มาก่อสร้าง ค่ะสกายวอล์กหรือว่าจุดชมวิว ดูกวานพะเยา
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นงบพัฒนาจังหวัดผ่านคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการหรือกบจก็เอาที่เข้าที่ประชุม
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยาก็จะเสนองบประมาณในการ บูรณะแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆในจังหวัดพะเยา
ค่ะ
เพื่อที่จะได้เอางบต่างๆเนี่ยออกแบบโดยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพะเยาเป็นการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นกวานพะเยาไม่ว่าจะเป็นสถานที่สำคัญก็คือวัดพระธาตุจอมทองวัดศรีคมคำ
ค่ะ
อารามหลวงต่างๆที่ ทรงคุณค่าในพื้นที่จังหวัดพะเยาเพื่อให้จังหวัดพะเยาได้มีแหล่งท่องเที่ยว
อืม
เป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดพะเยาให้สวยงาม
ค่ะ
ดึงเศรษฐกิจดึงคนมาเที่ยวพะเยาก็จะได้เจริญ ขึ้นไปอีก
ค่ะ สิ่งที่สังเกตได้ ใน ในในในตอนตอนนี้นะคะ ก็คือบริเวณของพระธาตุจอมทองเนี่ย สีเขียวร่มรื่นนะคะ
ครับ
เหมาะสำหรับ เอ่อมา มาออกกำลังกายเหมาะสำหรับที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ
ครับ ครับ และยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาอยากหาที่สงบและร่มเย็นในการ
ค่ะ
มีสมาธิปลดเปลื้องความทุกข์ก็ขึ้นมาข้างบนนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแล้วอย่างสมมุติว่าคนแก่ที่เขานั่งรถเข็นเราสามารถพาเขามาจุดนี้ได้ไหมคะ ถ้าเกิดเขาอยากจะมาชม บริเวณสกายวอล์กตรงเนี้ยค่ะ
ได้ครับน่าจะได้เพราะว่าเราค่อยๆเขียนเพราะว่าเขาราวข้างๆนี่ก็จะเป็นกรงกรงเหล็กก็ก็ก็ป้องกันได้พอสมควร
เออ ค่ะ ค่ะ มันมีที่กั้นอยู่ค่ะ มีที่กั้น
ไม่แต่เราก็ต้องถามสอบถามเจ้าหน้าที่อีกทีว่าเออ
ได้ไหม
พาเข้ามาได้ไหม
ค่ะ เขตได้ไหม
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวใช่ไหม
ใช่ครับจุดชมวิวกว้านพะเยา
โอ
สวย้งามนะครับคุณผู้ชมครับ
สวยมาก
เวลากว้านพะเยาเนี่ยเวลามีน้ำเต็มกว้านเนี่ย ธรรมชาตินะครับหรือว่าสิ่งต่างๆในกว้านพะเยานี่จะสวยงามขึ้นนะ
ค่ะ
ช่วงนี้ระดับน้ำในกว้านพะเยาก็เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากฝน
ฝนตก
ฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ก็จากที่เมื่อก่อนมีน้ำน้อยๆตอนนี้ก็ประมาณขึ้นมาเป็นยี่สิบแปดล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะ
ค่ะ
ก็คุณผู้ชมสามารถชม วิวทิวทัศน์ผ่านสกายวอล์กของพระธาตุจอมทองนี้ถ้าคุณผู้ชมขึ้นมาเที่ยวนะครับ ก็จะเป็น unseen อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดพะเยานะซึ่งเราก็
ค่ะ
เติบโตมานานละเราเพิ่งมาเห็นตรงนี้นะฮะ
อันนี้คือเห็นมุมกว้างแบบกว้างมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ ก็เห็นฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันนะครับคุณผู้ชมครับ ฝั่งนู้นนะครับวัดอนันตโยอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมข้ามน้ำไปดูวัดอนันตโยอยู่ที่ฝั่งนู้น
เห็นไหมคะวัดอนาลโย อยู่ฝั่งนู้น
ซึ่งฝั่งนู้นเขาจะเรียกว่าหลายกวาน
ใช่ครับภาษาบ้านเราเรียกว่าหลายกว้าน
เนาะหลายกวาน หลายกวานพยา
หลายกว้านก็คือฟากของกว้านฝั่งนู้น
ใช่อีกฟากหนึ่ง
ใช่ครับก็จะมีหมู่บ้านก็จะมีถนนตัดมีสะพานข้ามไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมข้ามสะพานไป
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมข้ามน้ำกวานพะเยามาฝั่งหลายกวานมาเที่ยวชมวัดอนันตโยนะครับสถานที่สำคัญตามคำขวัญของจังหวัดพะเยา
ค่ะ ค่ะหนึ่งในคำขวัญ
หนึ่งในคำขวัญของจังหวัดพะเยา
ค่ะ
นะครับจำได้ไหมครับคำขวัญจังหวัดพะเยาว่าไง
อ่ะคนพะเยาพูดค่ะ
กวานพะเยาแหล่งชีวิต
อ่า
ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงามเมือง งามลือเรื่องดอยบุษราคัมนะ
ครับผมเชิญคุณผู้ชมครับ
อ่าค่ะเชิญค่ะ
เชิญพบกับดอยบุษราคัม
ชื่อเต็มๆของวัดอนารโยคือวัดอนารโย
วัดอนาลโยทิพยารามนะครับ
ทิพยาราม
เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพะเยานะครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ เราเป็นผู้พิชิต
ผู้พิชิตบันได
บันไดของวัดอนารโย
บันได
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิด
นักษัตรทั้งสิบสองนักษัตร นะคะ ก็ใครที่มาเที่ยวชมเห็นเห็นเขาบอกว่าถ้าใครที่ตั้งเหรียญ
เหรียญตั้งได้
เหรียญเหรียญตั้งได้เนี่ยก็แสดงจะให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็โชคลาภ
ครับ
นะคะเดี๋ยว
กุศโลบายเหมือนกัน
ใครมีเหรียญมาบ้างจะลองตั้งใช่
ถ้าใช้เหรียญเล็กก็จะตั้งไม่ได้ต้องใช้เหรียญสิบก็เหมือนเราทำบุญไปด้วย
ค่ะ
ได้ทำบุญสิบบาทเหรียญก็จะตั้งได้เราก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง
ใช่
ไปครับคุณผู้ชมครับ ปางหน้าปก เดี๋ยวเราจะไปดูอัญมณีที่ติดด้านหน้าของพระองค์ใหญ่ อยู่ตรงอยู่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนองค์พระจะเป็นสีขาว
อ๋อ ยอดน่ะเหรอ อ๋อสีขาว
เป็นสีขาวทั้งหมดแล้วก็จะมีบุษราคัมอยู่ตรงหน้าผาก เป็นบุษราคัมเม็ดใหญ่เม็ดอย่างเงี้ยตอนนี้เขาออกไปละเขาก็คงจะกลัว
อ๋อ ค่ะ
พวกมิจฉาชีพอะไรเงี้ยขโมย
มาขโมยไป อ๋อ
จะเป็นบุษราคัมเม็ดใหญ่
ด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ตรงนี้ไปเราจะไปทางไหนนะคะ ไปที่ไหนกันนะคะ
ไปดูพระทองคำ ซึ่งอยู่ด้านในนะครับเป็นกุฏิที่อยู่ด้านใน พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปทองคำก็ยังมีอยู่นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือพระพุทธรูปทองคำที่มีเพชรอยู่ตรงนี้นะครับพระพุทธรูปทองคำ
อ๋อ
ทองคำแท้แล้ว
เป็นทองคำทองคำแท้เนาะ
อ่าแล้วองค์ถัดมานี่จะเป็นแก้วบุษราคัมนะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นอัญมณีเป็นหยกสีม่วงนะครับพวกนี้ก็จะเป็นอัญมณีนะครับทองคำแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นในส่วนของพวกนิลพวกอัญมณีทั้งหลายที่ท่านท่านหลวงพ่อไพบูลย์นะครับหลวงพ่อไพบูลย์ท่าน หลวงพ่อไพบูลย์ท่านได้
อืม
รับบริจาคบ้างแล้วก็สร้างขึ้นเพื่อไว้ตรงวิหารพระพุทธรูปทองคำก็จะมีเจ้าหน้าที่ของของหน่วยทหารในในค่ายขุนโจรวิราชก็จะมาผลัดเปลี่ยนเวรกันเข้าเวรเพื่อเฝ้า วิหารพระพุทธรูปทองคำแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมก็คงจะเห็นฝั่งหลายกว้านเรียกฝั่งหลายกว้านฝั่งอีกฟากฝั่งหนึ่งของตัวเมืองพะเยา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นตำบลสันปะม่วงนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดอนันตโย สวยงามช่วงนี้หน้าฝนจะทุ่งนาแถวแถบชานเมืองนี่จะสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับก็เหมาะสำหรับการท่องเที่ยววันหยุดพักผ่อนของคุณผู้ชมที่อยากมาเที่ยวจังหวัดพะเยาไม่มีที่ท่องเที่ยวไหนจะสวยงามเท่ากวานพะเยาและก็สถานที่สำคัญของจังหวัดพะเยานะครับไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุโบราณสถานพระธาตุจอมทองและวัดอนันตโยทิพยารามและอย่าลืมไปกราบไหว้พระเจ้าตนหลวงด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดพระเจ้าตนหลวง
แล้วก็พ่อขุนงำเมือง
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวชมกวานพะเยา
ครับ
ได้นะคะ
แล้วอำเภออื่นเราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็คงจะได้ชมสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดพะเยาไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุจอมทองโบราณสถานพระธาตุจอมทองแล้วก็วัดอนาโยทิพยาราม
ค่ะ อนาโย ค่ะ
ก็หวังว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้ประโยชน์จากทริปของเรา
ในวันนี้
ในวันนี้ค่อนค่อนข้างจะ
ค่ะ
เหนื่อยนิดนึงนะครับโอ้แต่เหนื่อยแล้วมีความสุขสนุกมากใช่ไหมน้องติ๊กเนาะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับสายด่วนขอความช่วยเหลือ
เหนื่อย ค่ะ ค่ะ เบอร์โทร หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ
อย่าลืมนะคะ เบอร์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
งั้นพวกเราสามคนขอลาคุณผู้ชมนี่นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปว่าเราจะมีสิ่งอะไรที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ไลฟ์ผ่าน ไลฟ์สดจิตอาสาพระราชทานครับวันนี้เราสามคนขอลาคุณผู้ชมเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ